Yaris Ativ สองแบบ สอง สไตล์ คุณชอบแบบไหน มาดูกันสำหรับคันแรกนะคะ ให้เป็นตัวนี้เลย All New Yaris Ativ นะคะ คันนี้นะคะได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่า Wireless Charge มาแล้วนะคะ เดี๋ยวดูภายในรถกันค่ะ คันนี้นะคะกุญแจเป็นแบบ keyless นะคะ แล้วดูภายในรถนะ เจ๋งสุดๆนะคะ คันนี้นะคะภายในรถนะ เป็นโทนสีดำนะคะ ทั้งหมดเลยพวงมาลัย multifunction ได้ทั้งหมด สอง ข้าง หน้าจอแสดงผลตรงกลางใหญ่สะใจแน่นอนนะคะ พร้อมกับ wireless charge อย่างที่บอกไป คันนี้นะคะบอกเลยว่าส้มให้ราคาเบาๆ ลูกค้า คันนี้เอาไปเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับรถตัว All New Yaris Ativ ปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะ หรือใครนะคะยังไม่ชอบโฉมนี้นะคะ ไม่เป็นไรจัดเลยกับโฉมนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ Yaris Ativ เหมือนกันนะคะ แต่ลูกค้าจะได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สวยโฉบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กอลอยนะคะ ได้ทั้งหมด สี่ เส้นเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมก่อนที่จะผัดมาหน้า All New แบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวดูภายในกันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ กุญแจนะคะเป็นแบบ keyless เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นแบบว่ากุญแจไขเนาะยังไม่ได้เป็นในส่วนของตัว push start นะคะ อันนี้ภายในเป็นโทนสีดำเหมือนกันจอแสดงผลตรงกลางนะคะ ก็ยังเป็นแบบ touch screen ได้นะคะพวงมาลัย multifunction ได้ทั้งหมด สอง ข้างเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาวางขายส้มให้ไปเลยถูกจัดเลยคันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับ สอง คันนี้นะคะ จะคันซ้ายมือหรือว่าคันขวามือที่ส้มยืนอยู่นะคะ บอกเลยคันนี้ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน นะคะ ส่วนคันนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ใครชอบรุ่นไหน หน้าตาแบบไหน รีบจัดกันได้เลยกับตัว Yaris Ativ สอง gen นี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ตามโซนต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้ ออกรถวันนี้ใช้เงินเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท อยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้ ส่งมอบรถฟรีด้วยรถสไลด์ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ